ผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่เฮือนบ่าวเฮงครับ เอารองเท้ามาคืนเพิ่นโอ้ยฝุ่นเบาหยองเฮ็ดหยังเนาะนั่นโอ้ยไปตกเบ็ดอิหยังเบาหยองเบิ่งขี่จักรยานมาครับเบาหยองเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ลงจากรถก่อนโอ้ยบรรยากาศครับยามค่ำยามแลงยืมรองเท้าเพิ่นไปครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้โหโอ้เบิ่งสิให้ผมใส่ไหมผมก็บ่กล้าใส่แล้วนี่เอามาคืนเพิ่นดีกว่านี่โอ้ยเบิ่งแหมเบิ่งอีกข้างนี่เบิ่งโอ้เอาเอาเอาคืนบ่เฮงดีกว่าโอ้นี่ครับเกิบมาแล้วครับเกิบเอาเห็นหยังสร้าง
เอาเลยครับ
โอ้เห็นหยังนี่
เฮ็ดสิงชานั่ง
เอาข่อยบ่กล้าใส่แม่นี่เกิบเจ้านี่เออ
บ่โอ้ของครับ
โอ้ย
โอ้ครับใส่
กล้าใส่อยู่บ่นี่
ใส่ในเฮือนเนาะจะใส่ข้างนอกอยู่ล่ะ
โอ้ยเอาเห็นหยังบ่ยองท่านนั่นเฮ็ดอีหยังเฮ็ดซิงซ่านั่นนี่
เมียน
โอ้ยมันสิบ่หลุดลงบ่นี่
ฮะ
มันสิบ่หลุดลงบ่มาบ่นี่
มันบ่หลุดก็คือบ่อยู่แต่มันอยู่คือบ่หลุดเนาะ
เออเออเอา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 บ่เถียงดอกว่าซั่นใส่บ่ยองมันคือบ่เยอะเยอะน่ะโอ้ยปานนั้นเอิ้นมาเบิ่งว่าเบิ่งป่าเบิ่งป่าเพิ่นว่า
แม่นบ่แม่นบ่เนาะ
จักแม่นบ่แม่นโอ้นี่พาดข้ามกำแพงไปเลยบ่นี่
ครับผม
โอ้ยเบิ่งหมากบ่เฮงแหมพี่น้องบ่ได้มาดนโอ้ยหมากเพิ่นอย่างงามเลยนี่แหมโอ้ถูกฝนว่าซั่นขึ้นอย่างงามเลยครับ
เดี๋ยวปื้อๆเลย
ใส่เอาเหยื่อหยังเหยื่อปลอม
เดี๋ยวจะกบปวบ
เอาจับเขียดอีโมใส่เอาไหม
แม่นครับแต่ในหัวครับ
เออโอ้หมากเพิ่นงามเนาะนี่
พูดต้นพุ่น
ไอ้พุ่น
บ่เตี้ยแล้วต้นพริกไอ้หมากหมากสูง
ตัวนั้นเป็นหมากสูงหรือบ่นะทางนั้น
ก็พุ่นหมากด่าง
โอ้ ทางพุ่น <laughs> อีกทางหนึ่งหมากด่าง <laughs> เอาเอาเอา
พี่จะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาครับพี่น้องบรรยากาศอยู่เฮือนบ่าวเฮงครับไอ้ไอ้ตัวนี้คือหยังพนักพิงมัน
มีว่าด่าง
พิงมัน
โอ้นั่งหันหน้าไปทางพุ่น
ครับ
โอ้แล้วคือบ่นั่งหันหน้าได้สองทาง
ฮะ
คือบ่เอาให้หันหน้าได้สองทางเดี๋ยวนี้
โอ้ก็หน้าเดียวก็ทนฟังหันหน้าข้างนอกกันเนาะหน้า
บ่เอาแล้วมันคือหมุนได้
ฮะก็มันพิงโยกเลยเด้มันบ่ทันตั้งไว้ซื่อ
ตั้งไว้ซื่อๆแบบว่าขึ้นนั่งนี่นอนได้เลยบ่นี่
เออบ่ทันได้ ได้อยู่แต่ห้ามพิงกันรู้ดิล่ะคือนั่งไงคือหยังคือนั่งได้อยู่
โอ้
ไม่เสียดไหมไม่บกเราไปเฮ็ดหรอก
โอ้เศษไม้บกโอ้คืออยู่ติล่ะโอ้คืออยู่คืออยู่
มันนี่มันเหยียบขายัง
โอ้เฮ็ดบ่อนเหยียดขาจังซี่
เออตรงนี้ยังบอกว่าเข้าเหยียบ
อืม
ตัวนี้สิพิงขาไป
โอ้ เขาท่าอยู่เนาะ ใส่ตัวนั้นเดี๋ยวใส่บนใดมัน
นี่
โอ้เป็นพนักพิงพิงข้างหลังมัน
มันบ่ฮอด
มันบ่ฮอด
มันพอดีแปดสิบเซน
นี่ดิ หาใหม่แบบนี้จ้ะ
ก็มันก็ตั้งฐานไว้ซื้อตั้งไอ้โค้งไว้ซื้อจังได๋
โอ้แม่นบ่เนาะ สร้าง
จับไว้ในมือนึงเจ้า
จับบ่ได้เอ้า
เอาไปเลย
มันสิบ่หลุดบ่จังซี่มีแต่ตีพิงนี่วะ
ไหน แต่เพียงนี้มันมันสิมีตัวคำอยู่
นี่เอาแผ่นใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นหยัง
กะบ่ทันได้เฮ็ดกะตัวนี้แค่อันนี้ตัวนี้สิพิงซื้อแค่วางต้นแบบมันซื้อวางฐานทางฐานก่อน
โอ้ยวางฐานมัน
วางแบบก่อน
มาฐานมาฐาน
เปิดโชคได้ตัวนี้
มาหยองไปเปิดเอาอันนั้นลงหน่อย
อยู่ไหนตั้ง
บ่บ่อยู่ ประตูนี่กับประตูพุ่น
อ๋ออยู่ในประตู
เห็นบ่ เครื่องดื่ม
โอ้ โหหนักวะนะ
อืม
โอ้ยข่อย ขอพรรษาข่อยกินอยู่แต่ออกพรรษาข่อยชอบกินเลย
โอ้ อันนี้ออกพรรษาแล้วบ่เนี่ย
เงียน
อื้อ มันเสือคักแล้ว อันนี้สิเจาะเฮ็ดจังไดอีกนี่ สิเจาะใส่บนจังไดมัน
จอมสลุวะ บ่ทันเหลี่ยมข้อบื้นค่อยเฮ็ดไหมเพราะว่ามันคำละ
เออมันคำแล้วพอพอพอโอ้
ยกของกันเอา
นั่งโซเลกันดีกว่า
ย่านแบบน้องมานอนนั่งเรียนน่ะนะ
โอ้
จะทำให้เรียบร้อยแล้วนี่แป๊บนึง เดี๋ยวน้องน้องขี้ดื้ออยู่
<laughs>
มันคือบ้านคือเมืองเขา
โอ้ตกปลา
เอาเครื่องยามาสิตันให้ยายโง่เลยไหม
โอ้ยนี่ตัดหญ้าให้งัวยอง
โอ้
ตัดหญ้าไปให้งัวนี่
กำลังคิดดีเลย
โอ
ไง้ โอ้มันบ่นับก็เลย
หญ้ายังงามเลยเอางัวมาลามหนีบ่
งานนี้ก็มันบ่อยาก
ฮะ เอาครับพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านสวนบ่าวเฮงครับนี่
ให้กว่า
สวนหมากสวนหมากครับ
หมากดัง
ทั้งพี่หมากด่าง โอ้
หมากดัง หมากเกี้ยวโอ้ยหมาก หมากเตี้ย
หมากเตี้ย เอาที่ทั้งพี่ก็ งามของเพิ่นครับทั้งพี่
คุยกันละสูตร
แต่เพิ่นว่าบ่ต้นใดดอกมันออกอันนั้นแล้ว มันออกดอกแล้ว
โอเค
ออกช่อนะ
มันใจยำมา
โอเคครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้จบสำนี้แล้วครับผม
ว้าว